ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ สิบเจ็ด เมษายน วันนี้ตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายเป็นวันที่สองของสัปดาห์นี้หลังจากหยุดยาวเนื่องในเทศกาลสงกรานต์นะครับโดยดัชนีเช้าวันนี้เปิดมาบวกเล็กน้อยอ่ะประทานโทษครับปรับตัวลดลงครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ จุดครับ แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในแดนบวกได้แล้วนะครับดัชนีเคลื่อนไหวอยู่ขณะนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่จุดห้าศูนย์ จุดอย่างที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอนะครับ วันนี้หุ้นไทยก็คงต้องจับตาครับเพราะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับตามแรงซื้อของนักลงทุนสถาบันแล้วก็ต่างชาติที่เมื่อวานนี้ก็ยังซื้อสุทธิอยู่เล็กน้อยด้วยนะครับ ก็คงจะเป็นปัจจัยมาจากที่การเมืองนะผ่านพ้นช่วงเทศกาลสงกรานต์มาด้วยความเรียบร้อยไม่มีเหตุรุนแรงที่จะน่าตกตกใจนะครับและพร้อมกันนั้นเนี่ยก็ยังมีข้อเสนอต่างๆซึ่งดูแล้วหนทางที่จะคลี่คลายนั้นเนี่ยก็พอจะ เริ่มมีได้บ้างนะครับนักลงทุนก็ตีความกันว่าอย่างนั้นแล้วก็ต่างประเทศเองข้อมูลตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสแรกของจีนก็ออกมาใช้ได้นะครับก็ช่วยหนุนทำให้ เมื่อวานนี้ดัชนีหุ้นไทยก็ดูจะปรับตัวนะขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงเช้าไปจนกระทั่งถึงปิดตลาดช่วงบ่ายนะครับโดยดัชนีนี่บวกต่ำสุดก็บวกไป ศูนย์จุดสี่ศูนย์ จุดนะครับสูงสุดนี่ก็เป็นจุดปิดของวันเลยนะครับก็คือ สิบสองจุดหกแปด จุดครับหรือว่า ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าการซื้อขายก็ พอประมาณนะครับทีแรกก็คาดว่าจะไม่ถึง สองหมื่น ล้านแต่ปิดแล้วก็ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบสามจุดหกเจ็ด ล้านบาทพอเข้าใจได้ครับเพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่ก็ยังไม่กลับเข้าสู่ตลาดนะครับบรรยากาศก็ยังดูนิ่งๆอยู่ แต่เมื่อวานนี้ดัชนี เซ็ต Index ก็ถือว่าปิดในระดับที่น่าสนใจครับเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับก็คือปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเอ็ดจุดแปดสี่ จุดหรือ หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งจุดแปดสี่ จุดนะครับบวกไป สิบสองจุดหกแปด จุดอย่างที่รายงานไป โดยสถาบันนะครับเมื่อวานนี้ซื้อสุทธิไป หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดสี่ ล้านบาทครับบัญชีหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดหก ล้านบาทแล้วก็นักลงทุนต่างชาตินะครับเมื่อวานนี้ยังซื้อสุทธิอยู่ สองร้อยสี่สิบห้าจุดสามแปด ล้านบาทก็มีเพียงนักลงทุนรายย่อยครับที่ขายสุทธินะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบสามจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาทนะเมื่อวานนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นการซื้อขายหุ้น Big Cap กันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นห้าอันดับหลักทรัพย์นี่ก็ถือว่าเป็นตัวบิ๊กเบิ้มทั้งนั้นนะครับ พี ที ที จี ซี อันดับหนึ่งครับปตท.อันดับสอง ธนาคารกรุงเทพอันดับสามครับกสิกรไทยอันดับสี่แล้วก็ Advance อันดับห้านะครับนี่ก็เมื่อวานนี้ราคาก็ขึ้นกันทั้งห้าอันดับนี้เลยนะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็สหรัฐครับก็ดูเหมือนว่ายุโรปเองก็ ยังถูกกดดันจากกรณีของยูเครนนะครับแต่เมื่อวานนี้ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งของจีนนั้นเนี่ยก็ดูจะช่วยหนุนตลาดทำให้ดัชนีก็กลับขึ้นมาเคลื่อนไหวในแดนบวกได้แล้วก็ประกอบกับช่วงท้ายๆตลาดนะครับก็มีข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐมาช่วยหนุนด้วยนะครับก็ทำให้เมื่อวานนี้ ตลาดหุ้นของยุโรปสามารถปิดบวกกันได้โดยพร้อมเพรียงนะครับของเยอรมนีนี่ร้อนแรงสุดแล้วครับ ก็คงจะลองเพียงสเปนเท่านั้นเองนะครับโดยดัชนี ดัค ครับเมื่อวานนี้ก็ปิดไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับ หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนบวก สี่สิบสองจุดห้าหก จุดครับ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าจะได้รับ แรงส่งจากเรื่องตัวเลขอัตราการว่างงานที่ลดลงด้วยนะครับของอังกฤษนะครับส่วน ซี เอ ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสครับเมื่อวานนี้ก็บวกไป หกสิบจุดสามหนึ่ง จุดครับ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐครับก็ดูจะได้รับแรงหนุนจากหลายปัจจัยนะครับทั้งผลประกอบการอย่างของ Yahoo ก็ประกาศออกมาผลประกอบการออกมาดีนะครับเพราะว่า อาลีบาบานั้นก็ดูเหมือนว่าผลกำไรจะสูงขึ้นนะครับก็หนุนให้ Yahoo ซึ่งถือหุ้นอยู่ในอาลีบาบานี่ก็ถือว่าก็ หุ้นก็พุ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีรายงานของเบจบุ๊กนะครับ ของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งก็ได้ระบุนะครับว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจของสหรัฐก็ขยายตัวในเกือบทุกภูมิภาคของประเทศนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันการผลิตภาคโรงงานเหมืองแร่และสาธารณูปโภคก็ขยายตัว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมก็ถือว่าเป็นการขยายตัวสองเดือนติดต่อกันนะครับ แล้วก็อัตราการใช้กำลังการผลิตก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แตะ เจ็ดสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมก็แสดงว่าสภาพอากาศที่หนาวเย็นก็เริ่มผ่านพ้นไปแล้วในเดือนมีนาคมนะครับ อาจจะมีตัวเลขการสร้างบ้านก็อาจก็อาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นก็ยังมีการแถลงที่เป็นถ้อยแถลงของนางเจเน็ตเยลเลนนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องของอัตราดอกเบี้ยก็ดูจะเป็นการย้ำอีกครั้งนอกเหนือจาก minutes หรือว่ารายงานการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับซึ่งบอกว่าการตัดสินใจจะขยับขึ้นดอกเบี้ยนั้นก็คงจะต้องรอดูเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ชัดเจนก่อนนะครับหลายคนก็คลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่สหรัฐอาจจะมีการขยับขึ้นดอกเบี้ยเร็วนะครับเมื่อวานนี้ก็เลยทำให้ดาวโจนส์นะครับบวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้วนๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสองเก้า จุดครับ NASDAQ ก็บวก ห้าสิบสองจุดศูนย์หก จุดนะครับ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก สิบเก้าจุดสามสาม จุดครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูที่ตลาดเอเชียเช้าวันนี้ครับเมื่อวานนี้ ของเอเชียนี่นิเคอิร้อนแรงมากนะครับบวกไปถึง สามเปอร์เซ็นต์ เช้าวันนี้เราเห็นแรงเทขายทำกำไรนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเยนก็ดูเหมือนว่าเช้าวันนี้เริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับตามข้อมูล ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดีของสหรัฐก็ทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงด้วยนะครับ เช้าวันนี้นี่เห็นแรงเทขายจนกระทั่งนิเคอิล่าสุดนี่ย่อลงไป สามสิบสี่จุดสี่ศูนย์ จุดครับ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดอื่นๆนะครับมาดูครับเซี่ยงไฮ้ก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะครับล่าสุดนี้ลบอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า จุดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ห่างเสงบวก แปดสิบสองจุดเจ็ดสอง จุดครับ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ สเตรทไทม์สิงคโปร์ลบ สี่จุดห้าห้า จุด ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ จาการ์ตาบวก ยี่สิบสามจุดสามสาม จุดหรือ ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนฟิลิปปินส์วันนี้ปิดทำการนะครับก็คงจะหยุดยาวแล้วครับเนื่องในเทศกาลอีสเตอร์เพราะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน Good Friday นะครับ ส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับเงินบาทเปิดมาแข็งค่าขึ้นนะครับ สามสิบสองจุดสองศูนย์ ถึง สามสิบสองจุดสองสอง นะครับจากเมื่อวานที่ปิดที่ สามสิบสองจุดสองหก ถึง สามสิบสองจุดสองเจ็ด นะครับเช่นเดียวกับเยนก็กลับขึ้นมาแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยจาก หนึ่งร้อยสอง จุดแปด กว่าๆตอนนี้ก็มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเก้าแปด เยนต่อดอลลาร์นะครับส่วนยูโรก็ทรงๆตัวนะครับส่วนราคาน้ำมันครับราคาน้ำมันสหรัฐเมื่อคืนนี้ต้องเรียกว่าทรงตัวนะครับปรับเพิ่มขึ้นเพียงหนึ่งเซนต์อันเป็นผลมาจากเรื่องของ สต็อกน้ำมันซึ่งดูจะมีการเพิ่มขึ้นอย่างมากทำให้คลายความกังวลเรื่องอุปทานของน้ำมันในตลาดโลกนะครับซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบจากประเด็นเรื่องยูเครนกับรัสเซียนะฮะส่วนเบรนท์ขยับขึ้น ยี่สิบสี่ เซนต์ครับเมื่อคืนนี้ปิดที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดหกศูนย์ นะครับส่วนดูไบก็ บวกไป เมื่อวานนี้หนึ่งเหรียญหนึ่งเซนต์นะครับวันนี้เข้าใจว่าดูไบจะต้องขึ้นตามตอนนี้ต้องจับตาดูราคาน้ำมันดีเซลบ้านเรานะครับค่าการตลาดเหลือเพียงหนึ่งบาทสิบสตางค์ อาจจะต้องรอดูนะครับว่าจะต้องนำเงินมาอุดหนุนหรือไม่เพื่อประคองราคาไม่ให้เกินสามสิบบาทครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของราคาทองคำครับ
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในสิบบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ
ครับทองคำตลาดสหรัฐเมื่อคืนนี้ขยับบวกขึ้นเล็กน้อยนะครับจากการจากความที่คลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยของสหรัฐนะครับจากคำพูดของเจเน็ตเยเลนนะครับทำให้บวกขึ้นมาสามเหรียญยี่สิบเซนต์ก็มาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามเหรียญห้าสิบเซนต์แต่เช้าวันนี้ก็มีแรงเทขายทำให้กำลังทดสอบกันนะครับว่า หนึ่งพันสามร้อย เหรียญจะรับอยู่หรือไม่ ก็ส่วนสมาคมค้าทองคำครับประกาศราคาทองคำครั้งแรกนะครับก็อ้างอิง Gold Spot หนึ่งพันสามร้อยหนึ่งเหรียญห้าสิบเซนต์ราคาที่ย่อลงมาแล้วนะครับจากราคาตลาดสหรัฐเมื่อคืนนี้แล้วก็อ้างอิงอัตราแลกเปลี่ยนที่แข็งค่าขึ้นนะครับสามสิบสองบาทยี่สิบสี่สตางค์ก็ทำให้เช้าวันนี้ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับส่วนเมื่อวานนี้เปลี่ยนแปลงสามครั้งราคาลงไปเบ็ดเสร็จสามร้อยบาทครับส่วน เซ็ต Index ครับล่าสุดนี้บวกอยู่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง จุดนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ